بسم الله الرحمن الرحيم.
เรานึกสภาพสิพี่น้อง เราถูกห่อถูกกระฟันด้วยกับผ้าสามผืนลูกผ้าห้าผืน ในที่ที่คับแคบ จู่ๆวิญญาณกลับคืนสู่ร่าง พอวิญญาณกลับคืนสู่ร่างแปลว่าอะไร แปลว่าตาลืมได้ไหม ลืมได้แล้วปากพูดได้ไหมพูดได้แล้วคราวนี้ใช่ไหมครับแล้วทำยังไงล่ะมาลาอิกะฮ์มาถึงมาลาอิกะฮ์สองท่านจะมาหาเราในหลุมฝังศพที่คับแคบนะฟายูจลีซานะฮูจะจับเรานั่งขึ้น จับเรานั่งขึ้นทำยังไงพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องฟังต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าอินนัลมัยยิตะอิซาวุดิอะฟีกับริฮิอินนะฮูยัสมะอุคัฟกะนิอาลิฮิมฮีนะยุวัลลูนะฮูฮีนะยุวัลลูนะมุดบิรีนคนตายนั้นพอเราเอาร่างของเขาใส่ในหลุมฝังศพฝังแล้วเนี่ยใช่ไหมเราก็มองคิดว่าเขาตายแล้วปกติแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านท่านรอซูลบอกว่าคนที่นอนอยู่ในหลุมเนี่ยได้ยินเสียงอะไรเสียงเท้าของคนที่มาส่งบนหลุมฝังศพ พี่น้องมาส่งบนหลุมใช่ไหมไอเราคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องแล้วเราเนี่ยเสียอกเสียใจไอคนนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเสียใจกว่า หากว่าเขาเป็นคนไม่ดีเสียใจแน่นอนพี่น้องแต่หากเขาเป็นคนดีเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าตอนที่เราแบกเข้าไปนะเขาจะพูดบอกว่าพาฉันไปเร็วๆพาฉันไปเร็วๆเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าข้างหน้าเขานี่มีการตอบแทนอยู่ ใช่ไหมท่านรอซูลบอกเขาจะได้ยินเสียงเท้าของคนที่มาส่งเขาที่หลุมฝังศพท่านรอซูลบอกฟาอินกานะมุมินันหากว่าคนตายเนี่ยเป็นคนดีนะกานะติศศอลาตุอินดะรอซิฮิการละหมาดจะมาอยู่ที่ศีรษะ ทุกวันนี้เราละหมาดเนี่ย ละหมาดเป็นอะไรพี่น้องเป็นอิบาดะห์ ใช่ไหมเป็นการงานที่เราปฏิบัติเพื่ออัลลอฮ์ถามหน่อยว่าเรามองเห็นการละหมาดไหม เรามองเห็นรูปของการละหมาดไหมพี่น้อง ไม่เห็นเพราะมันคือการปฏิบัติของเรา ใช่ไหมครับแต่เวลาที่เรานอนในหลุมฝังศพละหมาดที่เราละหมาดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาในรูปกายของสิ่งสิ่งหนึ่งที่มาอยู่ที่ศีรษะของเรา วะกานะติศยาวะกานะศยามุอันยามีนิฮิญะซากัลลอฮุค็อยรันครับ และการถือศีลอดจะมาอยู่ทางด้านขวาของเราวะกานะติซะกาตุอันชิมาลิฮิและการจ่ายซะกาตที่เราเคยจ่ายซะกาตเอาไว้ในดุนยาเนี่ยจะมาอยู่เป็นเพื่อนเราข้างๆด้านซ้ายของเราและความดีงามอื่นๆใช่ไหมครับการทำซอดาก็การทำคุณงามความดีกับเพื่อนมนุษย์จะมาอยู่ที่ปลายเท้าของเรา ใช่ไหมครับทำไมพี่น้องรู้ไหมมาอยู่ทำไมเพราะมาคอยกันให้กับเราท่านรอซูลบอกฟายุตามินเกบาลีรอซิฮิฟะตะกูลุศศอลาเมื่อเขานอนอยู่ในหลุมฝังศพนั้นอาการลงโทษจะแผดเผามาถึงเขาสัตว์ต่างๆพิษงูพิษสัตว์ร้ายแมงป่องตะขาบจะมาใช่ไหมครับเมื่อนั้นการละหมาดที่มาอยู่ที่ศีรษะของเราจะพูดขึ้นบอกว่ามากิบาลีมัดคัลทางนี้ไม่มีนะ ไม่มีทางเข้าทางนี้แปลว่าละหมาดจะกันเรา จากการเราจากการลงโทษเมื่อการลงโทษมาทางด้านขวาการถือศีลอดจะบอกว่ามาคีบาลิมัดคอนทางฉันก็ไม่มีทางเข้าเมื่อมาด้านซ้ายซะกาตก็จะพูดบอกว่ามาคีบาลิมัดคอนทางฉันก็ไม่มีทางเข้าเมื่อมาทางด้านปลายเท้าของเราความดีงามอื่นๆก็จะพูดขึ้นบอกว่ามาคีบาลิมัดคอนทางฉันไม่มีทางเข้าใช่ไหมครับแล้วเมื่อนั้นท่านรอซูลบอกว่าพอวิญญาณถูกนำคืนกลับสู่ร่างแล้วมาลาอิกะฮ์สองท่านมาถึงแล้วก็จะจับเรานั่งขึ้นพี่น้องจับเรานั่งขึ้นทำไมพี่น้องจะถามเราสิจะสอบสวนเราละจะไต่สวนเราละนี่คือการไต่สวนที่ยังไม่ถึงวันกิยามะห์นะถูกไต่สวนแต่ในหลุมฝังศพพี่น้องถามตัวเองสิครับว่ามาลาอิกะฮ์ถามอะไรเรา ถามอะไรพี่น้องถามเรามีลูกกี่คน ถามเราบ้านอยู่ที่ไหน ถามเราได้เงินเดือนเท่าไหร่แบบนั้นไหมไม่ใช่พี่น้องคำถามแรกที่มาลาอิกะฮ์จะถามเราเนี่ยจะถามบอกว่ามาร็อบบุก ใครคือพระเจ้าของเจ้า ถามว่าวันนี้เราจะรู้จักพระเจ้าของเราไหม เรารู้พระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์เราตอบได้หมดเลยพี่น้อง ใช่ไหมแต่เมื่อเราที่วันที่เราตายเนี่ย เราไม่ได้ตอบจากความรู้ที่เรามี แต่ตอบจากการอีมานตอบจากการงานที่เราเคยปฏิบัติเอาไว้ หากว่าเรามีอีมานที่ไม่ถูกต้องเราปฏิบัติไม่ถูกต้องเราไม่มีทางจะตอบคำถามอะไรก็ได้พี่น้องใช่ไหมแต่หากว่าคนคนนั้นเป็นคนดี มาลาอิกะฮ์ถามว่ามาร็อบบุกเขาจะตอบว่าอะไรร็อบบีอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์ถามว่ามาดีนุกศาสนาของเจ้าคือศาสนาอะไรเขาก็จะตอบบอกว่าดีนียันอิสลามและจะถามว่ามาฮาดารรจุลอัลลซีบุอิซะฟีกุมและผู้ชายคนเนี้ยคือใคร ที่เขาถูกส่งมายังพวกเจ้าเนี่ยคือใคร หากว่าคนคนนั้นเป็นคนดีเขาก็จะตอบบอกว่ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือรอซูลของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาลาอิกะฮ์สองท่านจะถามต่อบอกว่าวะมาอิลมุกะและความรู้ของเจ้าเราเอามาจากไหนความเจ้ามีความรู้ไหมเอามาจากไหนคนคนนั้นจะตอบบอกว่ากอเราะตุกิตาบัลลอฮิฟะอามันตุวะซัดดักตุฉันอ่านมาจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์จากอัลกุรอานและฉันก็ศรัทธาและฉันก็เชื่อมั่นพอคนคนนั้นตอบคำถามได้แล้วท่านรอซูลบอกว่าฟายูนาดีมุนาดินมินัสสมาเมื่อนั้นจะมีเสียงเรียกมาจากด้านบนจากฟากฟ้าบอกว่าอังซอดะกออับดีบ่าวของข้าพูดจริงแล้วฟาอัฟริชูฮุมินันญันนะพวกเจ้าจงประดับประดากูโบของเขาด้วยกับเครื่องประดับประดาจากสวรรค์ใช่ไหมครับวะอันบิซูฮุมินันญันนะให้เขาสวมใส่อาภรณ์ที่มาจากสวรรค์วัฟตะฮูละฮูบาบุมอิลันญันนะและจงเปิดประตูให้เขาเห็นสวรรค์เห็นที่พำนักในสวรรค์ที่เขาจะได้รับแต่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเมื่อถึงสภาพนั้นท่านรอซูลบอกว่าฟะยะตีฮิมินเราฮิฮาวะตีบิฮาวะยุศฮุละฮูฟีกับริฮิมัดดะบะศอริและเมื่อนั้นกลิ่นไอของสวงสวรรค์ลมจากสวงสวรรค์ลมเย็นก็จะพัดมาถึงคนตายในหลุมฝังศพแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะขยายหลุมฝังศพให้แก่คนคนนั้นจนกระทั่งว่าสุดสายตาของคนคนนั้นเลย และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวต่อบอกว่าและต่อจากนั้น พอกูโบแผ่ขยายไปแล้ววะยะตีฮิรอจุลุนฮะซานุนวะจฮีต่อจากนั้นจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าที่หล่อเหลาที่สวยงามฮะซานุซียาบใส่เสื้อผ้าที่สวยงามตอยยิบุรีเวลามาเนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆฟะยะกูลจะมาหาคนตายในหลุมฝังศพไอเราเนี่ยมองว่าหลุมเล็กๆแล้วแต่ถึงเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาให้มันแผ่ขยายโดยที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ผู้ชายคนนั้นมาถึงจะพูดบอกว่าอับชิรบิลลซียะซุรุกฉันขอแจ้งข่าวดีกับท่านด้วยกับสิ่งที่จะทำให้ท่านดีใจ พี่น้องนึกถึงตัวเราหากว่าคนนั้นเป็นเราล่ะ คนที่มาพูดจะบอกว่าฟะฮาซายะมุกัลลซีกุนตะตุอัดนี่คือวันที่เจ้าเคยถูกสัญญาเอาไว้ ไอคนที่ตายเนี่ยคนดีเนี่ย เขาต้องฉงนใจนะมันอันเจ้าเป็นใคร ทำไมใบหน้าของเจ้าเนี่ยมันเป็นใบหน้าที่สวยงามน่าจะเป็นคนที่นำสิ่งที่ดีมา พี่น้องรู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นจะตอบว่าอะไรเขาจะตอบบอกว่าอานะ อามาลุกะศอลิฮ์ฉันคือการงานที่ดีของเจ้า ฉะนั้นที่ตรงนี้สอนอะไรให้แก่พวกเรารู้พี่น้องเราทำความดีอะไรไว้ในดุนยา เราอย่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันหมดไปนะ ทำไปแล้วจบไปไม่จบพี่น้องเราแต่ละบันทึกไว้ทั้งหมดฉะนั้นความดีที่เราทำเนี่ยจะมาเป็นเพื่อนกับเราใน หลุมฝังศพ จะมาแจ้งข่าวดีให้กับเราเมื่อเรานอนอยู่ในหลุมฝังศพพอเราได้ยินเช่นนั้นแล้วจากคนที่มาแจ้งข่าวดีกับเราแล้วคนตายจะพูดขึ้นบอกว่ายาร็อบอากีมิสซาอะห์โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้วันกิยามะห์เกิดขึ้นเลยได้ไหม ขออัลลอฮ์ให้วันกิยามะห์เกิดขึ้นเลยได้ไหมพี่น้องรู้ไหมทำไมฮัตตาอารจิอะอิลา อะฮลีวะมาลีเพื่อที่ฉันจะได้กลับไปหาครอบครัวของฉันฉันจะได้กลับไปหาภรรยากลับไปหาสามีของฉันจะได้กลับไปหาการตอบแทนรางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลาสัญญาเอาไว้ให้กับฉันเพราะอะไรพี่น้องเพราะเขารู้แล้วว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานสิ่งที่ดีให้แก่เขาใช่ไหมครับนี่คือสภาพของใครนี่คือสภาพของคนที่ดีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวต่อบอกว่าวะอินนัลกาฟิรอิซาอุติยะมินกิบลิรอซิฮิผู้ปฏิเสธศรัทธาคนที่ไม่ดีนั้นเมื่อเขาถูก วางในหลุมฝังศพแล้วเมื่อนั้นจะไม่มีสิ่งใดที่จะมาช่วยเหลือเขาด้านศีรษะด้านขวาก็ไม่มีด้านซ้ายก็ไม่มีปลายเท้าก็ไม่มีจนกระทั่งเมื่อการลงโทษมาถึงเขาเขาก็จะได้รับการลงโทษจนกระทั่งสุดท้ายพออัลเลาะห์ตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์สองท่านมาในหลุมฝังศพก็จะจับเขานั่งขึ้นและจะถามคำถามเขาสามคำถามเหมือนกันพี่น้องมาร็อบบุกมาดีนุกมันนบียุกใครคือพระเจ้าของเจ้าอะไรคือศาสนาของเจ้าแล้วนบีของเจ้าน่ะคือใครแต่คนไม่ดีตอบได้ไหมตอบไม่ได้เขาจะพูดว่ายังไงพี่น้องฮะ ฮะ ละอัดรีไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้และพอตอบแบบนั้นก็จะถูกลงโทษพอถามคำถามที่สองตอบไม่ได้ก็จะถูกลงโทษพอถามคำถามที่สามตอบไม่ได้ก็จะถูกลงโทษอยู่เช่นนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย